สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะรู้จัก Facebook แล้วก็มาใช้ Facebook จนมาเปิดโหมดมืออาชีพเพื่อสร้างรายได้ในโลกโซเชียลในนามของ Creator Digital นะครับ เราก็ต้องใช้โทรศัพท์มือถือ เรามาพูดถึงยุคเริ่มต้นของโทรศัพท์มือถือกันนะครับ ในยุคเริ่มต้นนั้นโทรศัพท์มือถือจะมีขนาดที่ใหญ่มาก เท่ากับกระเป๋าสะพาย มีราคาที่แพงมากหลักแสนนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มี เทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมาอย่างหนึ่ง ในยุคนั้นเรียกว่า เพจเจอร์ ซึ่งเป็นที่นิยมมากในช่วงนั้นนะครับ คือ มีความแตกต่างและก็สิ่งความแตกต่างนี่แหละ ที่ทำให้เพจเจอร์เป็นที่นิยม มากขึ้น ในตอนนั้นก็คือ โทรศัพท์มือถือในช่วงนั้นที่มีราคาแพงนะครับ ราคาเป็นแสน แต่เพจเจอร์ราคา 4-5 พัน 2 โทรศัพท์มือถือโทรได้อย่างเดียว รับข้อความไม่ได้ แต่เพจเจอร์ รับข้อความได้นะครับ เพียงแต่เวลาส่ง ต้องไปที่ตู้โทรศัพท์ โทรไปหา call center ให้เขาพิมพ์ข้อความ ที่เราต้องการจะส่ง ไปให้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลา วัยรุ่นในสมัยนั้นใครที่จะ โทรไป ส่งข้อความไปหาแฟน หรือ อยากจะ พูดสิ่งที่เป็นส่วนตัว ก็บางทีก็เล่นเอา call center ขำไปด้วยเหมือนกันนะครับ นอกนั้นก็จะมีส่งหาเพื่อน หาเจ้านายในที่ทำงานนะครับ แล้วที่ฮอตฮิตที่สุดในช่วงนั้น ก็คือ ส่งข้อความไปขอเพลง จากสถานีวิทยุนะครับ มีวลีหนึ่งที่นิยมกันมากในช่วงนั้นที่ติดหูกันมากๆนะครับ ที่ดีเจวิทยุชอบพูดนะครับ ก็คือ 152 ต่อ Hot Wave ขอเพลงกันเข้ามาได้เลยนะครับ ในช่วงนั้น วัยรุ่นจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะครับ เพจเจอร์มีความนิยมอยู่ช่วงเวลาไม่นานนะครับ ต่อมาโทรศัพท์มือถือ ได้พัฒนาขึ้นมา สามารถ ส่ง SMS และรับ SMS ได้นะครับ ที่โผล่ขึ้นมาเป็นพระเอกในยุคนั้นก็คือ Nokia 3310 นะครับ หลังจาก ที่พัฒนาขึ้นมาสามารถส่ง SMS ได้ รับ SMS ได้นะครับ หรือรับข้อความนะครับ นอกจากนั้นก็ยังสามารถส่งกิฟต์ที่เป็นดุกดิกตุ๊กตาดุกดิกได้ด้วยนะครับ ซึ่งเพจเจอร์ทำไม่ได้ เพจเจอร์หลังจากนั้นก็ค่อยๆ ลดความนิยมลงไป พูดถึงเพจเจอร์ก็มีหลายยี่ห้อนะครับ Packlink Postlink Postel Hutchison หรือหลายๆยี่ห้อนะครับ ในยุคที่โทรศัพท์มือถือพัฒนาขึ้นมาเพจเจอร์ก็ค่อยลดระดับลงไปลดความนิยมลงไปจนในที่สุดทุกวันนี้ก็มีหลายคนที่เก็บไว้อยู่แต่ก็ใช้เป็นเพียงนาฬิกาปลุกเท่านั้นนะครับ นั่นเป็นช่วงที่มีการพัฒนาวิวัฒนาการของเทคโนโลยีเพจเจอร์ ซึ่งก็เป็นที่ฮือฮาและก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในช่วงนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็เหลือแต่ ตำนานแค่นั้นเองสำหรับเพจเจอร์